สุ่มผลให้ผู้เล่นใหม่ สุ่มธรรมดา vs สุ่มแบบอีเวนต์นะครับทุกคนก็ตอนนี้เป็นอีเวนต์แบบ pumpkin ฟักทองนะครับหรือว่าวันฮาโลวีนนั่นเองนะผู้ชม แต่ว่าไอ้ฮาโลวีนเนี่ยมันไม่ได้แค่ผลนะดิประเด็นอ่ะคือมีสิทธิ์ได้หลายอย่างกว่านั้นนะครับนอกจากผลผมจะเปิดด้วยการสุ่มแบบธรรมดาแล้วกันนะทุกคนผมคิดถึงโลกหนึ่งมากๆเลยนะคุณผู้ชมไม่ได้สุ่มผลในผู้เล่นใหม่นานเว้ยและสำหรับใครมองหาไก่ตันหรือว่าไอดีเทพ map Blox Fruits นะครับเปลแสนดีช็อปตอบโจทย์อย่างแน่นอนคนนี้แค่สิบสามทุกคนแล้วก็ไม่มีผลให้คนนี้ละกันนะฮะผลดีอยู่แล้วเอาจริงอ่ะผมขออนุญาตเชียร์ไอ้สุ่มตัวนี้ละกันนะคุณผู้ชมใช้เงินสี่แสนสามปั้งโอ้โหไอดีรักผมเงินเหลือๆอยู่แล้วนะครับแดงเถือก เอาดีเฮ้ยเฮ้ยจริงป่ะเป็นไงผมบอกแล้ว ผลพิษว่าน้องให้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 นะครับผมคำไหนคำนั้นอยู่ละวางนะครับผมอ่า โอเคครับโอเคมาครับทุกคนครับสี่รอบตัวนี้ได้เยอะถึงสี่รอบนะครับที่โลกหนึ่งจะดีหรือเปล่าเพราะผมสุ่มโลกสองก็คือก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ เปิดหัวมาได้มากครับ ปังเฮ้ยผลว่ารอบนี้เฮ้ยผลออกว่ะคุณผู้ชมเออผลสโมกนะฮะรอบที่สามอ่าเอาดีๆเอาดีๆ เฮ้ยทำไมขยะออกเยอะจังวะเฮ้ย <laughs> ผลอีกแล้วแต่ว่าน่าจะอืมผลเบลส ก็ไม่ได้แย่แต่แค่คลิปเนี้ยสุ่มผลแบบธรรมดามันดวงดีไงเฮ้ยโซนนี้ไม่มีผู้เล่นใหม่แล้วว่าเขาออกไปไหนหมดก็ไม่รู้ทุกคนโอเคเอาไว้นี่แล้วกันนะครับมันจะหายปะวะ